อ่าสวัสดีครับผมมาผม Paul Nathasit นะครับจากรายการ Daily Insight นะครับ Insight Daily เอ้ยวันนี้จะไปพูดผิดนะก็สวัสดีครับรายการ Insight Daily นะก็วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าในหัวข้อที่พวกเราน่าจะรู้สึกตื่นเต้นพวกเราทุกคนสามารถหาหมอได้โดยที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะมาฟังข่าวนี้กันต้องบอกเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนคนไทยนะครับตอนนี้นะครับเรามีเว็บไซต์นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เป็นทั้งแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เป็นเว็บไซต์ด้วยนะที่สามารถทำให้คนธรรมดาทั่วไปนะสามารถหาหมอออนไลน์ได้นะครับเริ่มต้นได้ที่เฉลี่ยนะครับสองร้อยบาทนะครับโดยที่ข่าวนี้นะครับมาจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์รักษา นะครับสตาร์ทอัพสาย Health Tech นะครับ ให้บริการผ่านระบบ Telemedicine นะก็คือเป็นการปรึกษาผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เดินหน้าผนึกพันธมิตรนะครับส่งแคมเปญตรวจคัดกรองโควิดนะสิบเก้า ฟรีนะครับแล้วก็คุณชาคุณจาเรนนะครับซิลจาเรนซิลนะก็เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทด็อกเตอร์รักษาจำกัดนะครับ เป็นผู้ให้บริการแพทย์ทางไกลนะระบบแรกของประเทศไทยนะครับในปี สองห้าห้าเก้า หรือเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่า telemedicine นะหรือการปรึกษาเรื่องกับคุณหมอทางไกลเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับประเทศจีนเนี่ยมีคนมากกว่า สี่พัน ล้านคนปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับการรักษานะครับหรือรับการบริการไปแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน รายนะครับโดยผู้ให้บริการในประเทศจีนนะครับแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกานะครับที่มีประชากรมากกว่าสองร้อยล้านคนนะครับก็ได้รับบริการไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องต้องบอกว่าเทรนด์นี้ไม่ใช่เทรนด์ใหม่นะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าด็อกเตอร์รักษานะครับมีแพทย์มีแพทย์นะครับที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกในการให้บริการมากกว่าเจ็ดร้อยคนทั่วประเทศแล้วนะครับมาทั้งจากโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็เอกชนด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ค่าบริการนะครับคุณหมอแต่ละท่านจะเป็นคนกำหนดนะมีตั้งแต่แบบฟรีไปเลยจนถึงห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะและปัจจุบันนะครับทางแอปพลิเคชันไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับกับคุณหมอเลยแต่ในอนาคตเป็นไปได้นะครับที่จะมีการหักค่าใช้จ่ายประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการทำการตลาดของแพลตฟอร์มนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่น่าสนใจทีนี้นะครับทำไมแอปตัวนี้ถึงน่าสนใจและผมถึงหยิบข่าวนี้ขึ้นมา <coughs> ขออภัยครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราไปโรงพยาบาลเนาะเสียเวลาชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง แต่ว่ามีโอกาสได้คุยกับคุณหมอจริงๆเนี่ยแค่ ห้า นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจำเป็นจะต้องการการได้รับการรักษาหรือได้ได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้นจากคุณหมอเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ ทางแอปพลิเคชันนะครับ จึงเห็นโอกาสทางนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้ให้คำปรึกษานะครับกับคนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับ แล้วก็มีคนลงทะเบียนไปแล้วมากกว่า สี่แสน คนนะครับ โดย สาม อันดับแรกนะครับของโรคที่ได้รับการวินิจฉัยและเป็นที่นิยมมากที่สุด นั่นก็คือโรคผิวหนังและโรคทั่วไปนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะถ้าเป็นโรคผิวหนังคือสามารถโชว์แผล สามารถโชว์วิดีโอให้คุณหมอดูได้ง่ายนะ แต่ถ้าเป็นโรคอื่นที่ต้องมีการวินิจฉัย มีการตรวจ มีการจับ มีการกด ก็จะเป็นไปได้ยากนิดนึง แต่ก็ต้องเข้าใจดีนะครับว่าแอปตัวนี้มีเอาไว้ใช้ในการคัดกรองนะครับ โรคต่างๆที่สามารถสอบที่สามารถทำให้เห็นได้ทั้งผิวหนังนะครับ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของกุมารเวชก็เป็นเรื่องปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับ ว่าลูกป่วยเจ็บไข้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยคือเป็นเรื่องจิตเวชก็เอาไว้ใช้คำปรึกษานะครับ ในเรื่องของเอ่อสภาพจิตใจนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะให้บริการหลังสองทุ่มนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ กลุ่มลูกค้าก็คือเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี สัดส่วนคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คืองานยุ่งมาก ไม่มีเวลาไปพบแพทย์ด้วยตัวเองนะครับ โอเคเนาะ เพราะนั้นคุณปิยดานะครับ ดลเฉลิมพักผู้ร่วมก่อตั้งนะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนะ เขาบอกว่าแพลตฟอร์มนั้นจะมีให้บริการ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือบริการให้คำปรึกษาจากคุณหมอ บริการที่สองนะครับ ก็คือหลังจากได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอแล้ว คุณหมอจะออก prescription หรือใบสั่งยานะครับ ซึ่งใบสั่งยานี้ทางคนไข้สามารถไปซื้อเองได้จากข้างนอกด้วยตนเอง หรือสามารถสั่งจากแพลตฟอร์ม แล้วก็มีการส่งให้ภายใน สอง ชั่วโมง ในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ถ้าในต่างจังหวัดอาจจะต้องใช้เวลาสักหลายวันหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงด้วย ตอนนี้ช่วงพบพัสดุมีการขนส่งเยอะก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นคลังยาออนไลน์นะครับ สามารถ มียาและเวชภัณฑ์มากกว่า หกพัน รายการนะครับ ในแอปพลิเคชันเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็บอกว่าที่เอาข่าวนี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อไปนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการรักษาจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสามารถให้คำปรึกษา สามารถได้รับคำปรึกษาในระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกลงนะ ผมถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้บริโภคหรือผู้ป่วยนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ คนบุคคลที่เป็น professional นะ เราสามารถที่จะเรียกนะผ่านแอปได้ ในอนาคตนะ ผมก็ฟันธงว่าหลังจากโควิดนะครับ ก็จะมี แอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเรียกเชฟมาทำให้บริการที่บ้านได้นะครับหรือสามารถเรียกนะครับ professional ประเภทอื่นๆมาให้บริการที่บ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือสามารถให้บริการผ่านออนไลน์ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ข่าวที่สองนะครับข่าวที่สองก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังปรับตัวที่จะต้องทำงานแบบ work from home นะครับเพราะผมเข้าใจดีว่าการ work from home เนี่ยน่าจะทำให้นะเราสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้นะตอนนี้ Facebook ก็เลยเปิดตัวนะครับ Messenger Rooms นะเกาะกระแสวิดีโอคอลด้วยคนนะครับ เนื่องจากว่า Facebook นะครับปัจจุบันเนี่ย คนแอปพลิเคชันที่ได้รับการตอบรับนะครับแอปพลิเคชันที่ได้รับการตอบรับดีเนี่ยก็คือ Zoom นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Zoom ก็คือเป็นผู้ให้บริการนะครับที่ให้ฟรีนะแต่ว่าก็มีจำกัดเวลา Facebook ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นเธอมาใช้ฉันละกันตอนนี้นะครับมันไม่มีจำกัดเวลานะแล้วสามารถที่จะแชร์ลิงก์นะครับของ Meeting ถ้าเกิดเป็น meeting ที่มันไม่ได้มีความลับนะครับก็สามารถพูดคุยเจอกันนะในระหว่างเพื่อนฝูงคุยเล่นกันแบบนี้ได้นะครับสามารถแชร์ใน Facebook ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเลยบอกว่า ระบบนี้เนี่ยพัฒนามาก่อนที่จะมีโควิดอีกอ่ะมีการขิงกันเล็กน้อยนะก็ไม่รู้จักเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วเขาบอกว่าใน Zoom เนี่ยมันมีความอันตรายนะครับเพราะว่าช่วงสองอาทิตย์ก่อนนะมีบอกว่ามันมีลิงก์หลุดข้อมูลหลุดนะครับแล้วก็ Facebook เนี่ยก็มาให้บริการก็มีการขิงกันเล็กน้อยแต่ก็ต้องบอกว่า Facebook เนี่ยแหละตัวดีเลยนะตั้งแต่เรื่องที่มี Data ที่หลุดออกไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมาลองดูกันนะว่า Facebook นะ Facebook Room เนี่ยสามารถจะให้บริการคนแล้วก็ตอบโจทย์ทางด้านไหนนะแต่สำหรับบริษัทนะครับก็ตอนนี้ใช้ Zoom กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะแย่ง Market Share ได้แค่ไหนนะครับ ข่าวถัดไปนะครับเป็นข่าวที่ผมชอบมากๆเลยข่าวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ซื้อบ้านระดับ High End นะต้องบอกว่า เอส ซี Asset นะครับเปิดห้ามาตรการเด็ดช่วยลูกบ้านฝ่าโควิดผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าบ้านรู้ใจนะโอ้โหอันนี้ดีมากนะตัวผมเองไม่ได้เป็นลูกค้าของ เอส ซี Asset นะครับก็เป็นลูกค้าของเจ้าอื่นก็เคยฝันว่าวันหนึ่งเฮ้ยมันน่าจะมีแอปพลิเคชันนะให้บริการบ้างนะครับแล้วก็ เอส ซี Asset เนี่ยได้นำเสนอมาตรการที่น่าสนใจทั้งหมดห้าข้อด้วยกันสำหรับลูกบ้านโดยเฉพาะนะครับผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือนะ มาตรการที่หนึ่งนะครับก็คือมีฟีเจอร์สำหรับการทำโควิด tracker นะครับก็คือเช็คสถานะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าสถานการณ์โควิดเป็นอย่างไรบ้าง มาตรการที่สองนะครับ สามารถเปิดให้ลูกบ้านของ เอส ซี นะครับ สามารถฝากร้านอาหารร้านกาแฟของตนเองได้ ถ้าเป็นร้านที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องนะ ไม่ได้เป็นร้านที่แบบ เอ่อ นั่งทำเองในครัวที่บ้านนะครับ แต่ต้องเป็นร้านอาหารที่ลูกบ้านนะครับ ทำเป็นกิจจลักษณะจริงๆนะ ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ มาตรการที่สามนะครับ สำหรับใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ติดเชื้อไวรัสโควิดนะ ก็มีมาตรการรู้ใจ Home Quarantine นะครับ ได้รับคูปองมูลค่า สามพัน บาท เพื่อช้อปปิ้งออนไลน์ ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนนะครับ สามารถอยู่บ้านได้ มาตรการที่สี่นะครับ จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษส่งตรงถึงบ้านนะ ก็อย่างเช่นพวกเจลล้างมือข้าวหอมข้าวกล้องอาหารสำเร็จรูปนะครับ ผลไม้อบแห้งน้ำดื่มรวมถึงบริการแก๊สโบอันนี้ดีมากๆนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าบริษัท อสังหาริมทรัพย์เจ้าไหนนะทำแพลตฟอร์มขึ้นมา ผมว่าน่าจะแซงนะครับทำให้ พวกซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เขามีแอปอยู่แล้วยอดขายหายไปนะถ้าให้บริการโดยตรงกับลูกบ้านอันนี้ถือว่าดีมากเปิดโอกาสให้กับ ลูกบ้านนะครับได้ซื้อสินค้านะในราคาถูกด้วยแล้วบางทีเนี่ยมาส่งนะถ้าเกิดว่ามันเป็นคนในหมู่บ้านกันเองอะไรเงี้ยมา drop off ที่นิติบุคคลแล้วก็บอกว่าเป็นแอปของ เอส ซี อยู่แล้วลูกบ้านนิติก็เป็นของ เอส ซี อยู่แล้วนะก็สามารถมา drop off ได้เวลากลางคืนก็สบายหน่อยนะครับมาตรฐานมาตรการที่ห้านะครับก็คือเป็นบริการพิเศษในการทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในอากาศไม่ว่าจะเป็นการบริการพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับบริการทำความสะอาดบ่อบำบัด นะดูแลสวนล้างแอร์ติดผนังเฮ้ยซึ่งอันนี้มันควรจะมีมานานแล้วรวมถึงตัดผมด้วยนะครับก็มีให้บริการสามารถเลือกได้โหต้องบอกว่าใครที่ซื้อบ้านของ เอส ซี Asset นะดีมากๆนะตัวผมเองไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับจาก นักพัฒนาอสังหารายนี้นะแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือรู้ใจผู้บริโภคจริงๆนะบริษัทอสังหาเจ้าอื่นควรจะดูเป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นความรู้สึกจากภายในของผู้บริโภคนะครับอ่ะไปข่าวถัดไปครับเป็นข่าวที่ดีมากๆนะครับก็คือเป็นจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้นะก็มีศิลปินนะครับแฟชั่นดีไซเนอร์ ที่ออกแบบชุดนะครับที่เอาไว้ใช้ป้องกันไวรัสนะครับสายการบินสองสายการบินนะครับของประเทศฟิลิปปินส์นะเราไปดูกัน อันแรกนะครับเป็นสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นทางด้านซ้ายมือนะเป็นชุดอุปกรณ์ป้องกันพิเศษนะครับทำมาจากวัสดุ พี พี อี นะครับย่อมาจาก Personal Protection Equipment นะครับก็สะอาดปลอดภัยนะใส่แล้วรู้สึกสะดวกสบายเคลื่อนไหวได้ง่ายแต่ยังคงความปลอดภัยยังคงความมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ สำหรับทางด้านขวานะครับก็จะเป็นรูปของ Air Asia นะเป็นยูนิฟอร์มตัวใหม่เหมือนกันนะครับก็มีศิลปินชื่อดังนะครับชาวฟิลิปปินส์ออกแบบให้นะคล้ายๆกับชุดชุดแข่งฟอร์มูล่าวันเลยทีเดียวเน้นสวมใส่สบายเคลื่อนไหวสะดวกนะครับเพราะต้องให้บริการลูกเรืออยู่บนเครื่องบินนะครับแล้วก็รองทางรองประธานสายการบินของ Air Asia ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้กำหนดให้พนักงานนะครับสวมใส่ชุด พี พี อี ทั้งเที่ยวบินในประเทศและต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือประเทศฟิลิปปินส์ผมก็หวังว่าในประเทศไทยน่าจะมีการเอามาตรการนี้มานะผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็ทำให้ลูกเรือนะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ผู้โดยสารที่จำเป็นจะต้องเดินทางก็รู้สึกปลอดภัยเช่นเดียวกันนะ จากข่าวทั้งหมดที่ผ่านมานะเราจะมองเห็นเลยว่าหลังจากที่มีการปรับตัวมีพฤติกรรมใหม่นะครับมี solution ใหม่ๆเกิดขึ้นก็จะทำให้ธุรกิจเกิดใหม่อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยอย่างในกรณีศึกษาของชุดของ แอร์โฮสเตสใช่ไหมครับก็สามารถที่จะ คนก็สามารถที่จะผลิตได้ออกแบบได้นะในอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยก็สามารถเอาไป apply ได้ด้วยเช่นเดียวกันชุดป้องกันมันไม่จำเป็นที่จะต้องดูแบบเขาเรียกว่าดูมาตรฐานนะเหมือนคุณหมอเหมือนโรงพยาบาลไปซะทีเดียวสามารถออกแบบได้นะ อย่างของแอปพลิเคชันบ้านรู้ใจใช่ไหมครับก็สามารถที่จะปรับตัวได้พวกเราทำธุรกิจทำมาค้าขายแล้วเราสามารถที่จะ connect ไปที่ เอส ซี Asset ได้ไหมขอเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์นะครับก็เพิ่มการเข้าถึงนะครับในการให้บริการหรือสินค้าของตัวเราวันนี้นะเป็นยุคปรับตัวถ้าเรานะครับไม่หูไวตาไวไม่เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวนะครับมาปรับใช้เพิ่มเป็นโอกาสในการทำธุรกิจของเราถ้าเราขยับตัวเร็วเราก็ได้เปรียบนะก็วันนี้นะครับก็มีข่าวที่น่าสนใจเพียงเท่านี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูซิว่าตอนนี้ what's happening อะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้บ้างแล้วเราสามารถได้ประโยชน์อะไรจากการที่ เจ้าใหญ่ๆเขาปรับตัวแล้วเราก็ใช้ธุรกิจเราใช้โมเดลนะครับในการที่เป็นธุรกิจ เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจเห็บหมาแล้วกันฟังดูแล้วมันอาจจะดูเจ็บปวดใจนะแต่ว่าตัวใหญ่เขาทำอะไรเราก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะเพราะนั้นวันนี้นะผม Paul Nathasit ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้เรายังมีซีรีส์นะครับ Winning Over Crisis นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้พบกับเจ้าของธุรกิจนะครับที่กำลังมาแรงนะแบรนด์ของเธอเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเป็นเพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นนะเธอจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าขายของอย่างไรถึงขายขนมอย่างไรถึงสามารถขายบิลได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างแบรนด์ภายในระยะเวลาเพียงแค่เก้าเดือน ติดหนังสือพิมพ์ติดสำนักข่าวนะมีแต่ดารามีแต่ดารานักร้องกินกันเต็มที่นะคนที่เขาเรียกเป็นดาราเป็นเซเลบเป็นนักการเมืองนะซื้อกินซื้อใช้กันเต็มที่นะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าทำ branding อย่างไรนะครับที่สามารถขายขนมได้บิลละเป็นหมื่นเป็นแสนนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับในแฟนเพจ Wealth Dynamics Thailand นะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ Bartercard Thailand นะ วัน ทู ที T-shirt นะครับ ล่ม พี เอ็น พี Umbrella นะครับแล้วก็เมเมคิทเช่นนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ